สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีสวยๆมาให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับในราคาหลักสิบหลักร้อยมีหมดเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับนี่นะครับมีชื่อว่าปักษาพนาวันนะครับแม่นี้แบบสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับหน้าเขาแบบ
สีครับ
เทพๆเลยเอาไปโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยครับเปิด EP กันด้วยต้นนี้ในราคาโปรนะฮะ99 บาทเท่านั้นเองครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นอกตู้ที่ผมเอาออกมาแล้วเขาขึ้นหลอดใหม่มาเห็นไหมฮะสวยมากๆเลยนะครับนี่ใครสนใจบอนสีลูกไม้ยกสิทธิ์แบบนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง80
บอนสีต้นนี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองครับไม้เช่นกันนะครับเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับเพราะว่าน้องอยู่นอกตู้นะครับนี่ทิ้งใบไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้สวยมากๆเลยครับจัดไปพิเศษเช้าวันนี้นะฮะ80
เป็นลูกไม้
บาทเหมือนกันครับเป็นนารีบูรพาหน้าสวยนะครับจัดไปเลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่เอาไปตั้งแม่ได้สวยมากๆเลยนะครับผมแบ่งให้เช้าวันนี้นะครับ80
ต้นนี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองครับไซส์ใหญ่ๆเลยเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกของปราสาททองนะครับสวยเนาะ
ครับเลยนะครับ
นี่เป็นฟอร์มประกวดเลยนะการันตีความสวยเลยนะครับผมแบ่งให้ใน EP นี้ในราคาพิเศษกระถางไซส์6นิ้วนะครับดูใบดกมากนี่คือไม่ทิ้งใบเลยนะครับ2 4 6 8 10 12 ใบสุดครับบอกเลยต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง399 บาทเท่านั้นเองครับเป็นลูกไม้ที่ผมแยกหน่อมาไว้นะครับแม่เขาสวยมากก็จะเป็นชุดแรกที่ผมบอกไว้ว่าผมจะแบ่งนะครับผมให้ต้นนี้ในราคาพิเศษเลยนะครับนี่เช้าวันนี้นะครับ350 บาทเท่านั้นเองเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับที่ผมบอกว่าเป็น
นะครับครับ
ต้นไม้ที่ผมจะจดชื่อนะครับทีเนี้ยที่ผมอยากจะแบ่งคืออย่างนี้ครับสำหรับคนที่อยากผสมมีดอกแล้วใครอยากได้แม่พันธุ์สายสี dark dark แบบนี้ทรงใบแบบนี้นะครับแข็งแรงนอกตู้แบบนี้นะครับผมแบ่งให้ FC เพื่อที่จะเอาไปผสมเกสรนะครับนี่ เนี่ยน่าจะได้พอดีเลยนะครับอยู่ได้เป็นอีก10 วันกว่าจะบานนะครับเอ้าจัดให้ในราคาเอาไปผสมนะครับมีดอกเนี่ยราคาสูงนะครับแต่ผมแบ่งให้ FC สวนคุณกวางต้นนี้นะครับนี่สวยมากๆสวยเนาะ ว้าวทรงใบดีเหมาะกับการเอาไปผสมเกสรทำสายพันธุ์ใหม่จัดไปในราคาพิเศษเพียงนะครับฟังดีๆนะครับ550 บาทเท่านั้นครับต้นนี้ครับสีที่มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะครับแต่ว่าเขาเป็นไซส์ใหญ่นะครับแล้วต้นนี้นะครับมีใบทั้งหมด2
เป็นบอล
4 6 8 10 10 กับ10 12 ใบอ่ะสวยมากนะครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ดูเต็มๆสวยๆอย่างนี้นะครับเอ้าผมแบ่งในราคาเช้าวันนี้พิเศษเลยนะครับไซส์ใหญ่แบบนี้180 บาทเท่านั้นเมืองนนท์แผลงนะครับมีหัวแน่นอนนะครับแล้วก็มีนี่มี2ต้นด้วยนี่ครับโคนใหญ่นะครับนี่บอนสีอยากรู้ว่าหัวใหญ่ไหมต้องดูที่โคนนะครับถ้าโคนใหญ่มีเปอร์เซ็นต์ที่เนี่ยครับหัวใหญ่แน่นอนนะครับนี่ต้นนี้น้ำเมืองนนท์แผลงหน้าชมพูของเรานะครับกระถาง6นิ้วนะครับผมแบ่งในราคาพิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับนี่กระถางนี้นะ
เป็นน้ำเองครับ
150 บาทเท่านั้นเองเป็นชายชลไซส์ใหญ่
ต้นนี้นะครับครับ
ๆ แบบนี้นะครับ บอกเลยนะครับ เอาไปขึ้นกระถาง 6 ได้เลยนะครับ แต่ว่า ต้นนี้หน้าเขาสวยเป็นพิเศษนะครับ ชายชลต้นนี้ผมแบ่งนะครับ ราคาโปรเช้านี้แล้วกันนะครับ ชายชลต้นนี้นะ ฟังให้ดีนะครับ เอาไป 80 บาทเท่านั้นครับมีชื่อว่าซันชายนะครับ
ต้นสีต้นนี้นั่นเองครับ
แดงสวยมากๆเลยนะครับ และเขามีนี่อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่นี่นี่สวยมากๆเลยนะครับ ว้าว ต้นหน่อต้นนี้สวยจังนะครับ เอ้าซันชายต้นนี้สวยมากนะครับนี่จัดให้ในราคา 2 ต้นนะ มี 2 ต้นนะครับ เอาไปกระถางนี้ 350 บาทครับซันชายครับ
ต้นนี้นะครับ
เป็นน้องส้มของเรานะครับ แต่ว่าเราจะแบ่งไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์แม่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้แยกมาจากไม้หน่ออีกทีหนึ่งนะครับนี่แต่ตอนนี้เขาสวยแล้ว ส้มสวยไหมเห็นไหมฮะ
กำลังสวยเลยค่ะ
กำลังสวยเลยนะครับนี่ยิ่งได้แดดดีนะครับ หน้าฝนด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงนอกตู้ถ้าใครชอบนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมแบ่งน้องส้มกระถาง 6 นิ้วนะ ฟังดีๆนะครับ ต้นนี้นะ 399 บาทเท่านั้นเองครับ
ต้นนี้นะครับ
เป็นน้ำเมืองนนท์แผลงนะครับต้นนี้เหลืองด่างขาวนะครับ แข็งแรงนะครับน้ำเมืองนนท์แผลงต้นนี้นะครับ แบ่งไปในราคาพิเศษเลยโปรโมชั่นนะครับไซส์ใหญ่อย่างนี้นะ 80 บาทเท่านั้นมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะครับ
ต้นนี้นะครับครับ
ดูความสวยของมณีล้อมเพชรต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ว้าวนะครับไซส์ขึ้นกระถาง 6 พุ่งแน่นอนการันตีนะครับ ต้นนี้นะครับโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับ เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ ฟังดีๆนะ เขาไซส์ใหญ่อะนะครับ เอาไป 129 บาทเท่านั้นเองครับ
ต้นนี้นะครับ
มีชื่อว่าพบรักนะครับ นี่ไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับต้นนี้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ พบรักชื่อไพเราะมากๆนะครับ ใครสนใจพบรักต้นนี้นะครับ ผมจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับ เอาให้ไวนะ 99 บาทเท่านั้นเองเป็นบอนกาบนะครับโอ้โหอันนี้กอนะ
ต้นนี้นะครับครับ
กระถางเนี้ยมี 3 ต้น นี่ครับเป็นลูกไม้นะครับโอ้กาบสวยมากเลยนะครับ นี่ใครชอบบอนกาบนะครับ นี่แนะนำเลยนะครับ นี่
ทั้งใบแปลกด้วยนะคะพี่ต้น
ใบแปลกด้วยเนี่ยเอาไปตั้งชื่อเองได้เลยเนาะยกสิทธิ์ให้บอนกาบต้นนี้ 399 บาทเป็นบอนใบหอกนะครับ
นี่นะครับครับ
สวยมากๆเลยนะครับ แต่จริงๆเขาก็กึ่งไปทางใบไผ่เหมือนกันนะดู นี่กำลังกัดสวยเลยนะครับ นี่ลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้ใครสนใจต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ นี่ผมแบ่งนะครับ 180 บาทใบหอกเมล็ดเหมือนกันนะครับ
นี่ก็เป็นบอลนะครับ
ผมแบ่งพิเศษแล้วกันนะครับเช้าวันนี้นะครับ เอาถูกๆเลยแล้วกันเนาะต้นนี้ปล่อยโปรโมชั่นต้นเดียวนะครับ ก็กำลังสวยเห็นไหมนี่ดูใกล้ๆนะครับ129 บาทเท่านั้นเองครับ
นี่นะครับ
เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะครับอู้ประคาบสวยมากเลยนะครับ เจ้าปอแก้วต้นนี้ถ้าเอาไปขึ้นกระถาง 6 นิ้วนะพุ่งปรี๊ดเลยนะครับ เอาจัดไปในราคาพิเศษนะครับ ฟังดีนะครับ เจ้าปอแก้วไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ 90 บาทเท่านั้นเองเจ้าวังนะครับ
นี่นะครับจะเป็นครับ
สีเขาจะอ่อนละมุนกว่านิดนึงนะครับ ใบกลมปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ เอาไปในราคาเท่ากันเลยนะครับ 90บาทมีชื่อว่ารักเอยนะครับ
ต้นนี้นะครับครับ
ความป้ายของเขานี่โอ้โหเสถียรมากเลยนะครับ แต่ละใบเนี่ย เสถียรจริงๆนะครับยอมรับว่ารักเอ๋ยตัวนี้สวยนะครับเปิดโปรโมชั่นพิเศษแล้วกันเนาะต้นนี้55 บาทจัดให้ครับจำนวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็ผ่าได้จำนวนน้อยด้วยแหละนะครับอรสาสวยๆแบบนี้นะครับผมให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับน้องอรสาสวยๆอย่างนี้นะฟังดีๆนะ80 บาทเท่านั้นเองครับสาวนครชัยศรีหน้าแผลงนะครับใครสนใจต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษเลยนะครับดูความสวยของเขานะครับนี่จัดไปนะครับนี่
เป็น
งามๆอย่างนี้นะ80 บาทนะครับใบหอกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ชอบดู
นี่
ไซส์ใหญ่มากนะคะต้นนี้นะคะ
ไซส์ใหญ่มากนะ ถ้าเกิดไม่มีใครเอาเนี่ยผมจะเอาเก็บไว้ทำเกสรแล้วนะนี่สวยอย่างเงี้ยทำแม่พันธุ์ให้ลูกได้ดีเลยโตไวด้วยนะครับผมบอกก่อนนะครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับไม่ใช่ไซส์เล็กดูสวยไหม
สวยมากๆค่ะพี่ต้นเทียบให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหน
สวยมากนะครับ โอ้โหใหญ่แบบนี้เลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับนี่ใครอยากได้นะครับตัวนี้เอาไปในราคาพิเศษเลย ใหญ่มากเลยครับโอ้โหนี่199 บาทชื่อว่าหนุมานประสานกายสวยไหมน่ารัก
กำลังสวยเลยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากนะครับโอ้แต่ก่อนปี64ตัวละ 3-4 หมื่นเนาะไซส์นี้นะครับเอ้าจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับหนุมานประสานกายสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง70 บาทเป็นลูกไม้นะครับสาย
นี่นะครับครับ
dark ๆครับต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะครับในกระถางนี้มี2ต้นเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับนี่เป็นลูกไม้ยกสิทธิ์สาย dark ๆเลยนะครับใครอยากได้นะครับต้นนี้ผมปิด EP นี้เลยแล้วกันนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับสวนคุณกวาง Channel ของเรานะครับต้นนี้จัดโปรไป399 บาทนะครับสำหรับวันนี้ต้องลา FC ทุกท่านไปแล้วฝากติดตามด้วยนะครับช่วยกดไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ